นะครับต่อไปก็จะเป็นการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีชาย ระหว่าง บัวหงน้องอึ่งกลุ่มที่เก้าพบกับลำดวนแดง ลำดวนแดงมาในชุดสีฟ้า โต่งโต้นมาในชุดสี แดง ตอนนี้กำลังตรวจหลักฐานนะครับ อีกสักครู่เราก็จะได้ชม การแข่งขันฟุตบอล วันนี้เป็น คู่แรกในช่วงบ่ายครับแมตช์ที่สองของโต่งโต้น
ก็ขอสวัสดีนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เข้าข้างหลังฟาวล์เปิดทุ่มอันตราย ครับคนตัดเกมตัวสุดท้ายเป็นไงรู้ไหมทำไมไม่การตัดเกมเพราะมีโอกาสเป็นใบเหลืองใบแดงได้นะครับ ลูกตุ้มบอลผ่านหน้าผากคือเล่นได้นะครับแต่ไม่ต้องเหยียดตึงใช้กฎกติกาตัวใหม่ในการทุ่มไม่ยกเท้าไม่กระโดดนะครับกระโดดยกเท้าถือว่าเป็นการทุ่มฟาวล์เปลี่ยนทุ่มนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งทำผิดทำฟาวล์ก็จับไม้จับมือขอโทษซึ่งกันและกันแสดงน้ำใจนักกีฬา เวลาจับลูกบอลแต่ถ้าถุงมือเรากรอบเวลาเราจับ หายใจเข้าลึกๆลูกทำสมาธิมองดูธงชาติไทย
ตวัดตวัดหางเร็ว
นักกีฬาหมดแถวตรงครับเดินทักทายกันครับ หัวหน้าทีมอ้อมหลังมาที่เหลือไปหาโต๊ะด้วย นักทีมสัมผัสมือกัน สีแดงสีดำ เรียกแดงเรียกเรียกเรียกก่อนแดนฝั่งไหนลูกโอเคสัมผัสมือครับ แดนเรียกก่อน
เจอนะหวังให้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ มามาหนึ่ง มามามาหนึ่งมาหนึ่ง อืม ครูไม่มีอะไรพูดหรอกก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเต็มที่เอาตามหน้าที่ของตัวเองนะครับอ่าห้ามโดดห้ามปล่อยอย่าอย่าประมาทนะครับผู้แข่งเขาก็มีเท้ามีมือมีอะไรมีสมองเหมือนกันนะเต็มที่นะโอเค
เฮ็ดได้เฮ็ดไอเหมือนวันแรกทำได้ทำให้มัน
เออ เออทำให้จบ
เราจะเล่นง่าย
อืม
มา
โอเคหนึ่งสองต้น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  เลยลูกชิดเส้นเลย ชิดเส้นกลางเลยเออแล่นตามเลย
เอาละครับนาทีระทึกใจกำลังจะเริ่มขึ้น ลำดวนแดงนะครับมาในชุดสีฟ้า ส่งต้นเล่นก่อนครับทักทายลูกแรกครับ เกือบเป็นประตู เตะยาวขึ้นมาครับไม่ผ่านอ้วน อ้วนจ่ายบอลลูกนี้ให้กับโอ้โห
เป่า
แม็กเอ้ยหนึ่ง ล็อกบอลจ่ายบอลให้ไม้ได้บอลแล้วนะครับ ส่งขึ้นหลัง ไม้
ทัน
อย่าให้ออกหลัง
ทันเปิด
เปิดมาไม่ผ่าน
เข้าที่ละ
เอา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  โอ้โหตกตะลึง เอาละครับทะลุมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหซุปเปอร์ตุน
เศรษฐีอย่าเมอสิลูกเข้าไปเลย
เป็นลูกทุ่มของลำดวนแดง หนึ่งจ่ายไปไหมโอ้โหไม่ผ่าน
ตามตามหนึ่งตามไม้เข้าหน่อยเศรษฐีมึงจะเข้ามาทำไม
เศรษฐีงงละ เศรษฐีงง อ้วนล็อกลูกนี้จ่ายเปิดมาให้แม็กแม็กลากขึ้นไปลากขึ้นไป
ไปเลย
จ่าย สวย
สวย
ไปใหญ่ออกโอ้ย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แม็กเก็บได้อ้วน เออโอเคจังหวะแรก เอาตัวนี้ไว้
เป็นลูกทุ่มของลำดวนแดง ทุ่มยาวไป สกัดออกข้าง
สันติอย่าปล่อยที่ล่ะเขาวิ่งเห็นไหมน่ะ ยาวได้
หมานขึ้นไปเด้อ
ไปแม็กไปแทง
บล็อก เปิดอ่าสวยไปสติโอ้ย ไปเลยไปเลยเศรษฐี โอ้ย
เอออย่าให้เขาเข้าในเออบังนอกไว้บังนอกไว้นั่นแหละบังในไว้ผู้ผิด อย่าให้เขาเข้าในอย่าให้เขาตัดในนั่นเสร็จ ไอ้สันติ
เกมรับครูบอกยังไง
หมาน ดีมาก
ไปเลย
กินได้
ทิมไปไม้ เนี่ย โอ้โหปั๊มบอล
ลุกเร็วๆไม้วิ่งแทนตำแหน่งเพื่อนด้วย
สันติอย่าให้หลุดนะไปแม็กวิ่ง
เศรษฐีทำไมไม่ขยับเข้ามาหน่อยลูกมาที่ละบอลมาทางนี้แล้วเนี่ย
ไปเดิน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 
เดินเลย นั่นแหละ
สวยไปเลย เศรษฐียัง
เฮ้ยเข้าหน่อยดิเฮ้ย
เยี่ยม
นี่อ้วนเก็บบอลนั่นแหละไปไปเลย
ไปเลยเศรษฐี
ไป แขนบอล
อู ไปเลยไปเลย กรรมการไม่เป่าอย่าหยุดดิ
แต่บอล
ไปเลย
ไป
ไปไป ไป
เยี่ยมมาก
สวย
โอ้โห สวยสวยครับสวยอยู่อยู่หน้านั่นแหละ
เศรษฐีอย่าถอย
เดินไปดิ
เออ
บีบไว้บีบไว้
ตุนตุนหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ดูด้านข้างด้วย
แม็กแม็กซ้ายแม็กออกซ้ายลูกออกซ้าย
แม็กอยู่นี่นี่
แม็กดักซ้ายสวย
เข้าเข้ามัน
โอ้ย
ไม่ได้หรอกนั่นแหละดีมาก
สันติ
อย่ามากแม็ก
ดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หนึ่ง ไม้โอ้ยบักมอนแคน หมอนแคนแกนคูณ โอ้ย เอา
ยาวได้เบนขวาโล่งเลยเห็นไหมเนี่ย เออ จังหวะเดียว ช่วยไป เดินไปแม็กช่วยไปไหม โอ้สวยไปเองไปเอง ไปเองได้ เอาใหม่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 
อ้วนอ้วนสั่งน้องหน่อยอ้วน กลางอ่ะกลางกลางมันห่าง
มัน เปิดสวยไปไม้
ไม้ เขาเปิดช่อง
มัน สวย โอ้ยโอ้ยขาดแต่หลอก
แขนเข้าให้ถึงบอลดิ
อื้อหือ
อืม ได้อยู่
เป็นลูกทุ่ม
ตูนรอซ้อนแขนด้วยเด้อตูน ดี
เยี่ยม
หัว สวย
ไป เปิด โอ้
หนูกินได้ไม่ได้
ไปแน่แง่ดีเลย <laughs> เอาละไม่ไปเช็คลำหน้าด้วยเด้อ
ได้อยู่
ไปเลย ยิง ว้าย
เอาใหม่เอาใหม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
พอละมัน
หมานพอแล้วหมาน
เพลงไม่ต้องเปิดกันนะครับเด้อ นะ ไม่ต้องเปิดกันเลย
จิ้มก่อน
ไปเอาเศรษฐี
ไปได้
วิ่งเลย
แม็ก
ยังยังยังสวยสวยสวย
ดึงไปเลย ดึงแดนเจ้าของดึงไปเลย
เปิด
ไปดึงอีกสิบหน่วย
สวยมากมันยิง แน่แม็ก
หมานพลิกยิงดีกว่าหมาน
กลับกะเออสวยสวย
มาตามมาอ้วนเข้าบอลได้อย่าให้เล่นเออ
อย่าปล่อยได้วัน เยี่ยมฉีกเลย
ไปเลยอ้วนไปเลย
ไปเลย
ไป
ไปเลย ยิงเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าซ้าย
สวยเอง
โอ้ย
แม็กพื้นที่อย่างโล่ง ใจร้อนแม็กใจร้อนเกิน
อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เยี่ยมมาก
ดีเก็บหมานเก็บเล่นโอ้โล่งมากเลยหมานไม่มีกลางเลย
หมานไปเลย ไปเลย สวยใครล่ะเออแม็ก
อัจฉริยะ
แม็ก
อัจฉริยะเลย โอ
เรียบร้อย
เอ้
้
ยเอ้ย แก
แทงลูกนี้เหนือชั้นมาก
สุดยอด หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
มัน
แม็กแก้ตัวได้แล้ว
โอ้ย
มันสบายเลย
ของจริง
อ้วนอ้วนอ้วนอย่าประมาทนะ
เป็นลูกเปิดของ
โอ้
สมานหงสาครับ
หลุดเลยนี่แหละ
สวยงามเลยทีเดียว
แม็กแม็กแม็กสมาธิหน่อยแม็กเยี่ยมแล้วเมื่อกี้
เอาละ หนึ่งต่อศูนย์ครับในนาทีที่ สิบว่ะ
งามงามงามหลุมหลุมโอ้โหสุดยอดจริงๆ
เปิดยาวทักทายไปโอ้ย
ปล่อยปล่อยได้ บ่มีหยังบ่มีหยัง
เดินขึ้นสันติยืด
สวยไม่ได้หรอกเออเก็บได้แค่น ไม่ตื่นเอาบนนั้นมันเหลืองกลางหรอ
อ้ายสะดุด ห่วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทะลุมาผีเลย ระวังเด้อนั่น
ห้าแค้น
เอาใหม่แคนมั่นใจมั่นใจไม่เป็นไร
ดีมากเปิดอย่างนี้แหละดีมาก
นี่
ดีแล้วบอลเด้งข้ามหัวไหม
ลูกดีด
เอาบอลลง
โอ้โห ขึ้นมาเตี้ย เปิดเลยเปิดเลยเอ้ย
ไปเอง
ระวังเช็ครับหน้าด้วยเศรษฐี
เข้าหาบอลดิที่ละอย่ารอบอล
อย่ามากวน
ไปเลยเศรษฐี
ไปเลยแม็ก เติมไปสันติวิ่งประคองประคองประคองไว้ก่อนอ่าไม่เป็นไรในทุ่มในทุ่ม
เศรษฐีบุก สวยสวยสวยหมันเปิดเอ้ย
ตามได้หมาน
เอ้ย
ตามแม็กตามไป
แม็กเปิด ออกหลัง
อ้าวเราได้เล่นแล้วเราได้เล่นแล้ว
เศรษฐี
เขามันเขามันออกบอกบอกมันเล่นต่อบอก หมานทำไมรอบอลตกอ่ะบอล
ไปเลยเปิดทะลุยาว โอ้ย มันเปิด
เศรษฐี เก็บ
ไปแม็ก
แม็กหัว
หัวหัว
น่ะ
มัน
ได้
ดีดสวยไปเศรษฐี
หกโมงเออยกนั่นแหละ
ไปเก็บ
สวย
ปัง
โว้
โอ้ย
ย
มาดิเอ้ย
ตีไปบอลมันเกิดตีไปบอล หมานวิ่งลงมา เออหนึ่งช่วยดีมาก
ไปเลยดึงไปเลยจิ้มจิ้มอ่า
ไปได้ไปได้
แม่แง่ดีเนาะ
ดีมาก ไปได้บอลบอลโอ้ เบนระวังเขายิงไกลได้เบนเขายิงไกลได้ระวังชิดเส้นไว้ ดูมุมประตู เดินออกมานิดนึงเออ
ลูกอันตรายครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้โหปักอกโอ้ย โอ้ย แหมทักทายจังหวะแรกไม่เป็นผล
เป้อย่ามือดิเป้หนูเหรอนะเมื่อกี้เนี่ย
มนแคน แคน
มันยิงเนี่ยเออบ่มวนแบบ
เศรษฐี
ตามตาม บักไม้มึงเข้ามาลำน้ำก็มีเลยเนาะ เจ็บอยู่ดอกเล่นไปให้มันตีไป
พอแล้วสันติ
สันติดูดีๆ
บีบพื้นที่
เป้ดูบอลดูบอล
เออดูตัวเขาไว้ เล่นจังหวะแรกนั่นแหละตามหนึ่ง หนึ่งอย่าไปเข้าบอลแบบนั้นหลายครั้งแล้วหนึ่งดูที่บอล
หลุดง่ายแห้ง มันแค้น
ไม่ได้หันข้างเข้าเอ้ยบักแค้นมึงยังไม่ได้ยังเลยเดี๋ยวมือนี่ เออ ตามปิดเลยที่ละนี่เอ้ยมันห่างยังไหมเนี่ย
อืมอืมอย่านะเออเออไปละบันเปิดเลยเปิด มา โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ไปต่อต่อ
สวยสวยสวยหน่อย เด็ด
ไปหมานตามไป
ไปไล่ เอา
เอาไงเนาะ
ลมไม่ซื้อกับเป่า
เบส
ลูก อันตรายอีกแล้ว
เบสครับ เบสเดี๋ยวเดียว
โอ้โห
สบาย
ทดสอบประตูครับวันนี้ทำงานหนัก ประตูทำงานหนักครับวันนี้ ไปเศรษฐี
ไม้มันล้ำหน้าน่ะ
สวย ไปเลยไปเลยอย่าเพิ่งใจไปเลย
ตามไปดิแม็ก
โอ้โหสันติ
นี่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 
สวยไปอ้วนโอ้สวยไปแม็ก ไปเลยเศรษฐีเตรียมตัว เอายังไงออกอยู่ ในช่วงท้ายแล้วนะครับช่วงท้ายแล้วรักษาสกอร์ไว้ให้ได้ก่อนไปอีกเอาอีกสักประตูหน่อย ไปอ้วนเศรษฐีเตรียมตัว สวยโว้ยเศรษฐี บอกว่าเตรียมตัว
ลูกสองมาสบายใจเลย
เศรษฐีเตรียมตัว เศรษฐี โอ้
ขอโทษเพื่อนขอสิละเตะเปิดเตะเปิด เข้าเหรียญง่ายก็เยอะเพียงแต่ว่าจังหวะจบมันจบไป
สันติเออ
รอไว้รอไว้
สันติ เออเออ
หนึ่งเล่นได้หนึ่ง
เศรษฐีกระดกเอา
ด้านหนึ่ง
บอกเกี่ยว
ไอ้ผู้สวยแฮะ
ไปเลย เฮ้ย เข้าป่ะล่ะเข้าเข้าโอ้โห สองต่อศูนย์ครับแม่ ทดหนึ่งนาที มาแล้วครับทดหนึ่งนาทีครับ เปิด เอาอีกสักลูกเศรษฐีเอ้ย หมนคานเอ้ย หนึ่ง ไปเลยเอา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  มนแคน โอ้ทางซ้าย
รอบอกตุนดีอยู่
ทางขวานี่
ไม่มีปัญหาหรอก
เออเอาเป้เว้ย
ไปเลยเอาอีกลูกแน่หมานต้องมาแล้วหมาน
หมานหมานเอาเลยขึ้นแม็กขึ้นแม็กขึ้นขึ้นขึ้น สวยไปเลย
แม็กเอาแม็กเอาเสร็จทีเติมเออรอดู
ยังยังยังไม่ได้เล่นนี่
เออ
เขาไม่ได้เล่นเนี่ยยังไม่ได้เล่นเนี่ย
โอ้โห
เอา หมดเวลา เอ้ยสวยมากสันติแห ตือข้างไปไหนอ่ะหงายเงือบ <laughs> หมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ สองต่อศูนย์ครับโต่งโต้นนำ มามา เรามาพบกันในครึ่งเวลาหลังครับ